มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้อาจจะเงียบๆเหงาๆนะครับ เพราะว่านิเคอิหยุดนะครับ หุ้นดึกรัสเซียก็หยุดนะครับ สำหรับจีนสำหรับจีนสำหรับจีน ก็มาลุ้นกันสำหรับเช้านี้ครับ เช้านี้จะลงไต้หวันให้ด้วยนะครับนะ แต่ไต้หวันไม่ได้รันยาวๆ ก็ยังไงเดี๋ยวไปคุยกันคลิปไต้หวันแล้วกัน เล่นจีนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับจีนเปิดที่ ลบครับ ห้าสี่หก หกหก ครับ ห้าสี่หก หกหก นะครับ ก็เลขที่ผมว่างถ้าถูกใจท่านใดจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ สำหรับเช้านี้เด่นจีนที่จับได้คือ หก นี่นะครับ เอาตัวเปิดเนี่ยหกนะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง หก ครับ สามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี ผมคิดว่าหน้า หก น่าจะมากับ แปด นะ ก็เลยเอา สองแปด หนึ่งหก ผมจับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบก็เบาๆนะครับ สองแปด หนึ่งหก สามแปด สองหก นะ สามแปด สองหก แปดแปด เจ็ดหก อ่า แปดแปด เจ็ดหก เปิดเรียงโอกาสปิดเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ อ่าฮะอันนี้เป็นสามคู่ที่ผมชอบครับ สามคู่ที่ผมชอบ ร้อย มาศูนย์เข้าไปครับ ร้อยมาศูนย์เข้าไป สามตัวที่ได้ก็จะเป็น ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ สอง หก แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด หก ครับ ศูนย์ เจ็ด หก อันนี้ห้าห่างครึ่งเนาะ ก็ลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวเจอกันอีกที่ฮั่งเส็งและไต้หวันตามลำดับครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ